นี่อยู่เกม Eye the and to 2โอ้โห เรามากด ทำไมเราเป็น เฮ้ย มีภาพชาลีด้วย มันต้องมีคนเป็นชาลีอ่ะ ก็น่าจะมีคนเป็นชาลี เก็บถุงยางอนามัยดูเล็กซ์ ทุย ไม่ใช่ดูดิกหรอก ทำไมผมได้อายรัวๆเลยอะ อุ้ย เหี้ย ตกใจหมดเลย โอ้ผมอาจจะพูดเบาไปหน่อยครับ เพราะว่า ผมไม่รู้อะ ทำไมผมได้อายตลอดเลยเนี่ย เฮ้ย มีเสียงตัวเราด้วย เฮ้ย กัดมัน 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 กัดมันด้วย กัดมัน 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 ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เนี่ยผมได้อาย อายมันมาจากไหนวะ ไม่ จะถ้ามันจะหมด ผมจะให้ยินเสียงนะครับ เข้าไปดิแม่งเข้าลำบากจังวะ ไม่มี มันนั่ง200 วินะครับ เข้าไปดิอีเวน8 7กูตาย ยิงกันเลยใช่ไหมครับ ป่าไปเล่นกันต่อ ใช่แบบนี้ไม่เล่นเลยมัน อุ้ยไอ้กูกดเข้าไม่ได้ โอ้200 วิ จะนานเกินไปเป้า เนี่ยผมได้อายมันคืออะไรวะ อุ้ยติด โอ้โอ้โอ้ การเป็นกระสือเลยลำบากโคตรเลย เป็นโจรให้น่ารำคาญอีก นี่เราต้องมาฆ่าไอชาลีกับไอ้กระสือเนี่ย ไม่ต้องมาฆ่าชาลีครับ เก็บถุงเข้าไป เก็บถุง เพื่อเพิ่มสปีด เข้าไปดิรำคาญพี่อายด้วย เก็บอาย เฮ้ย มันบวกเลือดว่ะ เห็นนะ โอเค ถ้าผมเล่นตามนี้เสร็จผมจะยกเลิก เราก็จะไปเล่นเกมอื่น แล้วก็จะมาแครชให้ดูนะครับ วันนี้พวกเราต้องหยุดนะครับ ใช่ไหมครับ วันนี้หยุด ว่าเป็นงานอะไรสักอย่าง แต่น้องไม่หยุดก็ไม่รู้อะ เสียงอะไรวะ มีคนโดนฆ่า ดูเสียงชาลีแล้วเข้าไปได้ไหมเนี่ย ไม่มีถุงไม่มีถุงไหม ไม่มีถุง นี่แหละเพื่อน เปิดค้างไว้ตรงนั้นแหละ เก็บ eye แล้วเก็บ เปิดเข้าไปอีเวีย เข้าไป เข้าไป ถุงเหมือนมันจะไม่มีจำกัดแหละ เก็บ ไม้หมัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งกัด กัด แฉวง แฉวง มาก่อน ขอให้กูออกไปได้ก่อน มึงห้ามทำอะไรกูนะ ทำอะไรกู ฆ่ามันแน่ นี่มันจะเข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ แล้วมึงเปิดประตูดิ อีเวร มันกวนตีน กวนตีน กัดแม่ง กัด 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 นี่กัดกระสือ กระสือ vs กระสือ ใครมันจะ vs ได้กัน นี่กัดแม่งเลย เก็บ เก็บถุงนี้ อีเอ้ย โดดไม่ได้ด้วย โอ้โห เป็นคนฆ่ากัน โอ้โห อุ้ย อุ้ย ชาลี ไอชาลี โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊าย